อะไรคะ ท้องเสียวันนี้คือแบบเริ่มจะหนาวอีกแล้วว่าเหมือนฝนจะตกอีกแล้ว แล้วก็
แดดออกฝนตกปล่อย
เออ แดดออกคือแบบอีนี่มากแล้วก็แบบ ฝั่งนู้นเห็นยังอยู่ฝั่งนู้นอะไรนะนำแดมุนเดี๋ยววันขากลับเนี่ยเราจะมาตรงนี้กันอีกเพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเลย
คนโคตรเยอะเลยแม่งเหมือน
คือเทียรักหาซื้อรองเท้าบูทไม่ได้เลยไซส์เทียรักแบบเหมือนเท้าใหญ่เกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ประตูน้ำ
นะ เราเมื่อไหร่รถจะมาเนี่ยคือหนาวมากอ้าว มาเดินผ่านอะเมื่อกี้ เดินผ่านทำไม ถ่ายวิดีโออยู่นะ
อาจจะมีคนมองว่าเราบ้าๆบอๆกันหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไร ไม่มีใครรู้จักเรา ฟังก็ไม่รู้เรื่อง
เออ สี่แยกใจกลาง
เพลงส่งได้แล้ว
ปิดท้ายด้วยคนไทย อีกนานไหมกว่ารถจะมาแก ฝนตกแดดออก ดูคุณธีรรักษ์นะคะ
อะไรอีกเนี่ย
ถ่ายไปเรื่อยไง
ตอนนี้ยังถ่ายอีกเหรอเนี่ย
แกฝนมันแปลกๆมันเป็นเม็ดเม็ดสีขาวๆด้วย
เดียรักจะส่งวิดีโอให้แฟนเทียรักดูนะคะ
อ๋อเหรอ
อ้าวในนี้มันส่ง